น่ารักซะจนตัวฉันแค่ไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ
สอง สองตัว
เธอคือวัน
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะผมสำหรับ Allain นะกลับมาเล่นอีกแล้ว นะครับตอนนี้ผมน่าจะได้เล่น roam นะ หายไปนานก็คือว่าแม่งงานเยอะมากเลยงานเยอะแล้วก็ หนีไปทำ edit ด้วยครับผมก็ใครสนใจก็ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าเสียงผมเบาก็ขอไปกันด้วยนะผม พูดดังมากไม่ได้นะ เข้าเลนก็ได้วะ เจอลิกเตอร์วะ เข้าเลนก็จะเจอลิกเตอร์ซึ่งไหวไม่ไหวก็ไม่รู้ ตีลมอีกกูแม่ง เจอลิงด้วยนะตอนนี้ ต้องออกนี่ตรงแหวนนะ ต้นเกมนี่เสียเปรียบลิกเตอร์อยู่นะ
Yeah, boy.
อุ้ยเชียละ มีตามมาทุบกูอุ้ย เยี่ยมเลย first blood ลิกเตอร์เขา เติมเลนไวกว่าเรานะงั้นถ้าจะแบบแข่งเติมเลนกับลิกเตอร์นี่เราแพ้แน่ๆเคลียร์เลนตัวเองแล้วไปหาอะไรทำ โอ้ย ถ้าไปบวกกับลิกเตอร์ตรงๆนี่ไม่รู้จะสู้ได้ไหมไม่น่าได้ ในตอนนี้นะ
A few minutes later.
อยู่ในพุ่มเนี่ยผมว่า
ฉันอยู่ตรงนี้
ตีละลิงเข้ามาด้วยเนี่ย ตี7 วิเพื่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวให้เพื่อนเอามันสวย ล่างนะเพื่อน ฝากแค่ล่างด้วยเซฟิต ไม่กันก็คือแตกนะบน5 นาทีแล้ว ฟันต่อไปเลย ฟันต่อไปเรื่อยๆเลย จับขาให้สวย เอ้ยเกือบแล้ว ขึ้นชูริควินมาก่อน โอ้ย สองตัว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว คลิปตาย อุ้ยชี้ชิบหายละ เพื่อนมารับหน่อยเพื่อนมารับหน่อย โอ้ เพื่อนมาเติมผมน่าจะตายเนี่ยเพื่อนไล่เลยถ้าไม่กันก็ป้อมแตกเหมือนเดิม โอ้เชียละ พวกนี่ จูสวยเขาไม่ตาม ย้อนเฮียเขาไม่ย้อน โอ้ย ฟิกออกเลย มันจะถลำลึกเข้ามาในป้อมเขานะ เลยเกมนี้เล่นยากนะเว้ย โอ้ โอ้โห โอ้โหป้อมป้อมป้อม ป้อมอะไรป้อมอะไร โอ้ได้สองอะสวยไอ้ตายได้หรือเปล่าวะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไปเจอมาหลอกหรือกิลเดอร์นะ ไม่น่ารอดนะ รอดแหละกิลเดอร์โรมเหรอ อาจจะไปเจอมาหลอกครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ อัดป๊อปเหมือนอัตราการหาไฮไลท์ลดลงหวบ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก เก็บมาดิซาต้า นี่ไง
If you're having race problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems being Indian in one.
โอ้โหไอเชี่ยตุ๊กตาผีนี่แม่งตีโคตรแรงอะ ครั้งหนึ่งพันกว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไอชามันจะโหดตอนตายจริงด้วยวะเคลียร์กลางแล้วไปบนเลย ไม่ใช่อะไรหรอกกูอยากได้ไฮไลท์ แล้วเราก็แบบหาเก็บไฮไลท์ช็อตนั้นอะไรอย่างเงี้ย ขำป้อม โอ้โห เป็นว่ามันจะคือ ตัวได้แหละ สวย เยี่ยมเลยเพื่อน นายนี่ คิดผิดแล้วแหละนี่ ฆ่าโซบอลมันก่อนเลย เดี๋ยวมันจะมีผีมาหลอก สวย นั่น อยากได้ไฮไลท์เว้ย อยากได้ไฮไลท์ ไฮไลท์ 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 โอ้โหมันไม่ตาย ไอเชียนี่ ไอเชียนี่ เชียนี่แม่ง เข้าไปเก็บไฮไลท์อยู่เพื่อน เข้าไปเลย โอ้โหเป็นล็อก หนึ่งตัวอุ้ย สองตัวจบแล้ว แล้วเกมก็นานด้วย วนด้วยตอนนี้ อันดับ2เยี่ยม ยังได้อันดับ2อยู่เหรอ โยนขนาดนี้ยังได้อันดับ2อยู่ โอ้ระดับประเทศ2คนเลยเฮ้ยระดับจังหวัด2คนเลย
เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันแค่ไปคิด